ทีมพากย์กะหล่ำดอก จงใจนำเสนอ ต้องยอมรับกันว่า เทคโนโลยีได้แทรกซึมอยู่ในชีวิตประจำวันของเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันแทรกซึมอยู่ในทุกอณู ทุกขณะจิต และทุกวงการอาชีพ แล้วเทคโนโลยีจะช่วยพัฒนาวงการฟุตบอลได้อย่างไร สวัสดีครับ อย่างที่เราทราบกันครับ วงการฟุตบอลเป็นวงการที่มีมูลค่าสูงมากทางการตลาด ผลการแข่งขันในแต่ละคู่นั้นส่งผลกระทบทางธุรกิจอย่างสุดติ่งทว่าน่าแปลกใจเหมือนกันครับ ที่วงการที่มีมูลค่าทางการตลาดสูงถึงขนาดนี้ แต่กลับปฏิเสธที่จะนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยใช้ในการตัดสิน แต่ก็ช่างหัวมันเถอะนะครับ สิ่งที่เราจะนำเสนอในวันนี้คือสกู๊ปพิเศษครับ ว่าหากเราสามารถที่จะนำเทคโนโลยีมาช่วยในวงการฟุตบอลได้ ชาวบ้านเขาอยากให้นำเข้ามาช่วยในจุดไหนกันบ้างครับ สวัสดีดอกจัน ขอบคุณมากครับ ในขณะที่วงการเทนนิสนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการตัดสินว่าลูกลงหรือไม่ลง เทคโนโลยีที่ไกลสุดของวงการฟุตบอลคือสเปรย์กระป๋อง แต่หากว่าประชาชนทั่วไปมีสิทธิ์ที่จะเลือก เขาจะเลือกเทคโนโลยีอะไรมาใช้ในวงการฟุตบอล คุณอยากให้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในส่วนไหนของวงการฟุตบอล ผมคิดว่ากรรมการครับ คุณหมายถึงการนำเทคโนโลยีพวก goal line มาช่วยในการตัดสินอย่างนั้นเหรอครับ ไม่ใช่อย่างนั้น ผมหมายถึงว่าเราควรจะพัฒนาสเปรย์กระป๋องให้มันทันสมัยกว่านี้เนี่ย ต่อเน็ตเล่นเกม อัพรูป ฟัง MP3 ได้ก็ยังดี ไม่งั้นอยู่ในสนามน่าเบื่อตาย แล้วคุณมีอะไรจะฝากถึงกรรมการที่เป็นผู้ใช้เทคโนโลยีสเปรย์กระป๋องนี้โดยตรงบ้างไหมครับ กรุณาอย่าฉีดสเปรย์เหนือลม คุณคิดว่าเทคโนโลยีจะเข้ามาช่วยวงการฟุตบอลได้อย่างไรบ้างครับ ผมคิดว่าจะนำเทคโนโลยีมาช่วยนักฟุตบอลนะครับ คุณจะเอาเทคโนโลยีอะไรมาช่วยอย่างไรครับ คือผมอยากให้เรามีจอยสติ๊กที่เอาไว้บังคับนักฟุตบอลได้ เหมือนเวลาเล่นเกมอะไรอย่างนั้นน่ะหรือไม่ก็โปรแกรมโกงที่เอาไว้ปรับค่าพลังนักเตะได้ ผมจะปรับค่าบาโลเตลลี่ให้วิ่งเร็วกว่าเบล ยิงคมกว่าโด กัดเก่งกว่าโซเรสอีก รับรองยิงกระจายหายว่าวแน่คราวนี้ ถ้าปรับค่าขนาดนั้นแล้วลิเวอร์พูลจะกลับมาเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ใช่ไหมครับ ตอนนี้ทีมเราติดบั๊กอยู่อะครับ ติดบั๊กเราจะพัฒนาวงการฟุตบอลด้วยเทคโนโลยี
อย่างแรกเลยมันต้องเปลี่ยนตัวในสมาคมฟุตของเราสักก่อนเว้ย ชนะทีเอาหน้าทีพอแพ้หายหัว ไม่ต้องไปเอาเทคโนโลยีอะไรมาช่วยหรอก เอาไอ้นายสมาคมเถอะ
และนี่คือสิ่งที่ออกมาจากก้นบึ้งจิตใจของชาวบ้าน ในประเด็นเทคโนโลยีกับการพัฒนาวงการฟุตบอล ดอกจังรายงาน ขอบคุณมากดอกจัง และผลสำรวจความนิยมต่อความคิดเห็นทั้ง3ข้อได้ออกมาแล้วครับ ข้อ 1 สเปรย์กระป๋องกับกรรมการ 10% ข้อ 2 ปรับค่าพลังนักเตะ 10% และข้อ 3 นายกสมา ได้รับผลโหวตถึง 80% ผมมีความเชื่อว่าความคิดเห็นเหล่านี้จะเป็นจริงได้สักวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อสุดท้าย เราหวังว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริงในเร็ววัน กะหล่ำดอกนิวส์ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ กะหล่ำดอกให้เสียงภาษาไทย ถ้าไม่พูดชื่อนี่ไม่โดนฟ้องใช่ไหม?